ทีมของนุศรา ต้อมคำนะครับก็คว้าชัยส่งท้ายศึกลูกยางลีกอเมริกา 2022 ได้สำเร็จนะครับผม วันที่ 17 เมษายนนะครับการแข่งขัน แอธลีท อันลิมิเต็ด วอลเลย์บอลฤดูกาล 2022 ลีกอเมริกา AUVB นะครับสัปดาห์ที่ 5 แมตช์ที่ 3 นุศรา ต้อมคำนะครับนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเบอร์ 88 ทีมสีทองของทีมกัปตันเดอ ลา ครูซเอาชนะทีมสีส้มของกัปตันทีม ดานิดู 2-1 เซตนะครับ 25-23 25-22 26-28 นะครับผมก็คือแต้มรวมนะครับชนะไป 76-73 นะครับ โดยสถิติของนุศราในเกมนี้นะครับก็ทำคะแนนได้มากที่สุดนะครับเป็นอันดับ 3 นะครับทำสกอร์ไป 2 แต้มจ่ายบอลไป 41 แอสซิสต์นะครับและก็ไม่เสียเลยนะครับ รับตบไปได้ถึง 11 ครั้งนะครับทำคะแนนไปได้ถึง 251 คะแนนนะครับรวมคะแนนเก็บสะสมเป็น 3,000 กับ 27 คะแนนนะครับก่อนที่จะจบการแข่งขันในอันดับที่ 5 นะครับของลีกอเมริกานะครับผม โดยนุศรา ต้อมคำนะครับกลายเป็นที่รู้จักของแฟนๆทั่วโลกจากผลงานที่ยอดเยี่ยมในสนามการแข่งขันครับ โดยเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับเธอก็เพิ่งจะได้รับเลือกจากสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาตินะครับหรือ FIVB นะครับให้ติดทำเนียบ 100 นักตบที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในรอบ 10 ปีนะครับหรือคริสตศักราช 2010 ถึง 2020 นะครับภายใต้แคมเปญ Roster 100 นะครับผม ก็นุศรานะครับก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับผมเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับบ๊ายบายครับผม